ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับผมนะครับเชียงรองนะครับ ทางช่องอีสานย้อนยุคนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็มาถัก สร้อยแขนนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็มาส้มกันเลยนะครับสำหรับถัก สร้อยแขนก็มีเชือกอยู่3เส้นนะครับ2เส้นก็70เซนทั้ง3เส้นนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ มาทำ พร้อมๆกันไปเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับนี่ครับคือเริ่มต้นจาก เชือกสีเขียวนะครับ และสีชมพูนะครับ เอาคล้องกัน เป็นบ่วง นี่ครับ ดึงเชือกให้ลอดบ่วงสีเขียวนะครับขึ้นมานะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็ทำตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ครับ ดึงเอาเชือกสีชมพูนะครับลอดขึ้นมานะครับ นี่ครับ สำหรับถักก็ มีเชือก สีเขียวสีชมพูแล้วก็ลูกปัดนะครับลูกปัดประมาณ5ลูกนะครับ ที่ติดไว้ที่เชือกแกนใน ลูกปัด5ลูกนะครับ นี่ครับนี่เริ่มถักกันเลยนะครับเพื่อนๆ เริ่มต้นจากเชือกสีเขียวนะครับเชือกสีเขียวก็เอามา ไว้บนแกนกลางนะครับ แล้วก็เอาเชือกสีชมพูสอด ไปทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ดึงเข้ามาพร้อมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็ดูแล้วก็หัดทำไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาสีเขียวขึ้นก่อนก็ต้องเอาสีเขียวขึ้นก่อนแล้วก็สีชมพู นะครับสีชมพู สอดใต้สีเขียวขึ้นไปนะครับนี่ก็ดึงเข้านะครับเพื่อให้รัดแกนกลางเอาไว้นะครับ นี่ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดีก็จะเพื่อนๆก็จะวัด เชือกแกนกลางวัด ข้อแขนคนนั้นๆที่จะใช้นะครับว่าจะเอาเท่าไหร่ สำหรับผมนี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เอาถักมาก่อนประมาณ5เซนนะครับ นี่ครับเอาสีชมพูสอดไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเก่านะ เหมือนเดิม นะครับ สอดสลับกันไปกันมาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เชือกสีเขียว นี่ครับ เอาขึ้นพาดเส้นเชือกแกนกลางนะครับ ไม่งงนะครับแต่ว่าที่ผมทำคลิปนั่นก็จะเป็นเชือกที่อ่อนมากนะครับ จะเป็นเชือก ไหมญี่ปุ่นนะครับ สีเขียวกับสีชมพูนะครับ นี่ครับ สอดไปเรื่อยๆถักไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆดูไปด้วยทำไปด้วยก็ได้นะครับ ไม่งงหรอกครับเพราะว่า ทำมา หลายคลิปแล้วนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะมีลูกปัดเข้ามาเสริมนะครับ ลูกปัด มีสี ม่วง แล้วก็สี เหลือง ใสนะครับ สองลูกแล้วก็ อยู่ตรงกลางก็คือสีแดงนะครับสีแดงใส นะครับ นี่ครับก็สอดไปเรื่อยๆนะครับสีชมพู ก็สอดขึ้น นี่ครับ ถักไปเรื่อยๆ เราก็เอาเชือกอย่างอื่นก็ได้นะครับเชือกร่มก็ได้ จะเป็นเชือก เอ็นก็ได้หรือว่าจะเป็นไหมพรมก็ได้ หรือว่าจะเป็น เชือกด้ายไนลอนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แต่นี่ผมใช้เชือกไหมญี่ปุ่นนะครับ สองสี สีชมพูสีเขียวนะครับนี่ก็จะ พอประมาณแล้วนะครับ นี่ครับขั้นตอนไม่ค่อยยากหรอกครับนี่ครับสอดไปนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ถักมาประมาณสัก ยาวขึ้นมาประมาณสัก5 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะได้ใส่ลูกปัดเข้าไปนะครับ นี่ครับเริ่มแล้ว ถักเหมือนเดิมนะครับถักเหมือนเดิม ถักเหมือนเริ่มต้น นี่ก็ จะถัก เพื่อมัดลูกปัดไว้นะครับ นี่ครับ ถักไว้เลยนะครับ ลูกปัดก็ถัก2ครั้งนะครับซ้ายขวา2ครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลูกใหม่ นี่ครับ ก็สอดเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ดึงเข้ารัดลูกปัดไว้ แล้วก็เอาลูกปัดสี ม่วงแล้วก็ลูกปัดสีเหลืองใสนะครับ นี่ครับ ก็ถักเหมือนเดิม ถักล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับถักล็อกลูกปัดไว้เหมือนเดิม ลูกที่สองก็จะ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ครับ ถักสองครั้งแล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลูกปัด นี่ครับ ทีนี้ก็จะเป็นลูกปัดสีแดงใส นะครับ ถักล็อกไว้เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ไม่ยาก ถักเหมือนทำมาแรกๆนั่นแหละครับ เหมือนเริ่มต้นนั่นแหละ นี่แหละครับ มัดเหมือนเดิมหนึ่งครั้ง แต่ละลูกก็ใช้ถักสองครั้งนะครับ แต่ก็ทำเหมือนเดิมสีเขียวก็เอาขึ้นบนเหมือนเดิม สีชมพูก็ สอดล่างเหมือนเดิมล็อกไว้นะครับทีนี้ก็ ลูกสีเหลืองใสนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ลูกปัดจะเอาสีไหนตามใจชอบเลยนะครับ จะเอาสีไหนรุ่นไหนก็ได้ สวยงามเหมือนเดิม สวยงามเหมือน ที่ผมทำนี่แหละครับ ลูกต่อไปก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ลูกเล็ก สีม่วงม่วงล็อกไว้นะครับ นี่ครับลูกสุดท้าย ในสร้อยแขนนี้ก็จะใช้ลูกปัดประมาณ7ลูกนะครับ แต่ทำตัวแม่ตัวกำไลก็จะอยู่5ลูกแล้วก็ ไปใส่ ปลายเชือกที่เสร็จที่หลังก็จะใส่อีก2ลูกนะครับ ใส่อีก2ลูก ก็จะจบไป นี่ครับ ทีนี้ก็ เสร็จแล้วถักล็อก ลูกปัดไว้แล้วก็จะถักเหมือนเดิมนะครับเหมือนทีแรกนะครับ เหมือนแรกๆเริ่มนะก็ถักไปให้ถึงประมาณ5เซนเหมือนเดิมนะครับ ลูกปัดคืออยู่แกนกลางนะครับอยู่กลางสร้อยนะครับ นี่ครับดึง สีเขียวพาดข้างบนแขนกลางสีชมพูก็รอด ล่างแล้วก็ดึง สวนกันล็อกไว้ นะครับเพื่อเป็นชั้นนะครับเพื่อสวยงามเพื่อความสวยงามอยู่กับเราดึงนะครับ ดึงจัดให้ เชือก เสมอนะครับแต่ออกมาแล้วก็จะได้สวยงามนะครับ งานออกมาก็จะได้สวยงามดี นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับทำ ครั้งแรกเสร็จครั้งที่สองก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ สำหรับสร้อยแขนนะครับ ความสวยงาม นี่ครับ แต่ผมมาทำนี่ก็จะเป็นเชือกที่อ่อนนะครับมันอ่อนเกินไป เชือก ไหมญี่ปุ่น จะเป็นเชือกไหมพรมเชือกไนล่อน เชือกเอ็น เชือกร่มนะครับ ทำได้หมดนั่นแหละครับ ครับก็จะ สุดแล้วนะครับจะ ได้5 เซนพอดีนะครับ วัดจาก ลูกปัดลูก สีม่วงออกมานะครับก็จะประมาณอยู่5 เซนนะครับ นี่ครับมันจะทำยากสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า มันเป็นเชือกอ่อนนะครับ เพื่อนๆก็จะเอาเชือกล่มก็ได้หรือเชือก เทียนก็ได้นะครับ มันมีมากมายหลายเชือกนะครับแล้วแต่เพื่อนๆพอใจจะหาได้นะครับ สำหรับผมนี่ก็เอาไหมญี่ปุ่นนะครับ ทนทานดีอ่อนนิ่ม ถักไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ สำหรับสีเพื่อนๆอยากจะเอาสีเดียวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับจะเอาสีเขียวหรือสีชมพูหรืออะไร แกนก็จะเอาสีเดียวกันก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ใจชอบนะครับ ทำได้หมดนะครับ นี่ครับ ก็จะยากหน่อยเพราะว่าเชือกมันจะสั้นเกินไป ที่ผมทำลงคลิปนี้จะให้มันเชือกสั้นลงไปประมาณ นี่แหละครับที่ทำเสร็จออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ สำหรับ ขั้นตอนต่อไปก็คือถัก จอดนะครับถัก มัดกลางนะครับมัดกลางเพื่อล็อก ให้เป็นสร้อยแขนนะครับ นี่ครับ ก็ถักเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ถักเหมือนที่เราถักวงใหญ่นั่นแหละ นี่ก็จะเป็นการมัดนะครับ มัดสองส้นเชือกใส่กันนะครับ เข้าหากัน เพื่อล็อกไม่ให้มันออกนะครับให้มันเป็นวงนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำได้นะครับ จะเอาสีม่วงสีอะไรมาทำก็ได้ไม่เป็นไร นี่ผมเอาสีชมพูนะครับสีชมพู มาทำแกนกลางมาทำเป็นเชือกมัด นะครับ มันก็มีหลายวิธีนะครับที่ทำแบบนี้แต่ ผมเลือกเอาแบบนี้นะครับถักแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะพอแล้วนะครับจะพอดีแล้วนะครับ จะทำยากสักหน่อยเพราะว่าเชือกมันอ่อนเกิน นี่ครับ พอเราถักเสร็จปุ๊บก็ตัดนะครับตัด ส้นเชือกทั้งสองข้างเลยครับ ตัดเสร็จก็เอาไฟแช็กจุด เพื่อให้ ปลายเชือกไม่หลุดลุ่ยออกมานะครับ นี่ครับตัดออกไป ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ เพื่อว่าจะได้ใช้ได้ แขวนให้ลูกให้หลานมั่งหรือว่า ให้ญาติๆของเราก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆทำ สร้อยแขนนะครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ก็มีลูกปัดนะครับแต่ผมไม่ได้ร้อยให้ดูเพราะว่ามันเชือกมันอ่อน จะกินเวลามากไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะ เบื่อเสียก่อนนะครับ ทีนี้ก็ตัดนะครับตัดส้นเชือกออกแล้วก็ไฟแช็กจุด นี่ครับ นี่คือขั้นตอนเรียบร้อยนะครับจะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ มือใหม่หัดทำก็ทำไปเรื่อยๆนะครับหัดทำไปเรื่อยเดี๋ยวเป็นเองไม่ได้ยากอะไรสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้นะครับ เพื่อนๆผู้ที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับเพื่อว่าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมานะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆ อยู่ดีสบายดีนะครับสวัสดี